สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาชวนร่วมเดินทางไปกับเจ๊แมว เธอยื่น DSI ทวงคืนเขากระโดงค่ะ และความจริงเจ๊แมวนี้เธอยื่นเรื่องไปยัง DSI ให้รับคดีเขากระโดงมาเป็นคดีพิเศษเนี่ย เธอดำเนินการตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมนะคะ เพียงแต่ช่วงนั้นทุกกระแสข่าวของเมืองไทยเนี่ยมันไปสนใจอยู่ที่เรื่องของ คำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ ทั้งประเด็นเรื่องของฮุนเซนแล้วก็ ในเรื่องหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องการเมืองนะ มันก็เลยกลบกระแสที่เจ๊แมวไปยื่นเรื่องอ่าที่ DSI ให้รับ คดีเขากระโดงเป็นคดีพิเศษนะคะ เช่นเคยนะคะ ช่องของเรานอกจากในเรื่องมองโลกตามความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็เหมือนกับพันธสัญญาในส่วนตัวของดิฉันนะคะว่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งช่วยเจ๊แมวนะในการตีแผ่ความจริงทุกอย่างของสังคมนะคะ โดยเฉพาะประเด็นหัวสวกับเขากระโดงติดตามและให้กำลังใจเธอ เพราะดิฉันก็เคยตำหนิฝ่ายค้านมาหลายครั้งนะคะ เพราะมีความรู้สึกช็อกแล้วก็ผิดหวังในตัวพรรคประชาชนเป็นอย่างมาก ที่ไม่ช่วยดำเนินการเรื่องนี้นะคะ ตลอดเวลาเกือบหนึ่งปีไม่ทำหน้าที่เรื่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวย้อนรายละเอียดของวันที่สองกรกฎาคมเจ๊แมว ดรกุสุมานวตีสิริโกมลนะคะ อดีตผู้สมัครสวแล้วก็อดีตสสเพื่อไทยจังหวัดมหาสารคามนะคะ เธอได้เดินทางไปยัง DSI โดยทำหนังสือถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ ร้องขอให้ DSI มารับเรื่องเขากระโดงเป็นคดีพิเศษ โดยเธอได้เปิดเผยในในวันนั้นนะคะว่าเธอมีเป้าหมายสำคัญอยากให้ DSI เนี่ยตรวจสอบแล้วเอาผิดคุณอนุทินชาญวีรกุล ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกรณีที่ออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โดยย้ำว่าตามข้อเท็จจริงนั้นนะคะ พื้นที่เขากระโดงดังกล่าวนะมันเป็นพื้นที่ของการรถไฟ เป็นพื้นที่ของรัฐ เอกชนไม่สามารถที่จะถือครอบครองหรือขอเอกสารสิทธิ์ได้ ในฐานะที่เธอเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่มีความรักชาตินะ ไม่สามารถที่จะนิ่งเฉย ทนดูสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของเขากระโดงได้ จึงได้รวบรวมรายละเอียดและก็เอกสารต่างๆ มาติดต่อ DSI เพื่อให้ DSI เนี่ยรับเรื่องคดีเขากระโดงนี่เป็นคดีพิเศษ นอกจากเจ๊แมวจะยื่นร้องให้ สอบสวนเกี่ยวกับในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของผู้เกี่ยวข้องใน ที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะคะยังมีการลงละเอียดไปนะคะว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นคือใครมีทั้งตระกูลการเมืองใหญ่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะที่ครอบครองที่ดินเนี้ยมานาน แล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล ปลัดกระทรวงด้วยนะคะ เอาผิดไล่มาตั้งแต่การทำหน้าที่มิชอบของรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะข้าราชการการเมืองผู้มีอำนาจสูงสุดในกระทรวงมหาดไทยนะแล้วก็ข้าราชการประจำไล่ไปตั้งแต่ปลัดกระทรวงก็โดนนะฮะอธิบดีกรมที่ดินด้วยตลอดจงคณะกรรมการสอบสวนนะฮะซึ่งจำได้ได้นะฮะที่ดิฉันพูดได้ว่าอธิบดีกรมที่ดินน่ะได้ตั้งกรรมการขึ้นมานะตามมหกสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ได้สรุปมาว่าที่ดินเขากระโดงน่ะเป็นของเขากระโดงไม่ใช่ของทางการรถไฟถ้าทางการรถไฟอยากจะได้ให้ไปฟ้องเอาซึ่งดิฉันพูดไว้ในเรื่องของอ่าทวงคืนเขากระโดงทั้ง อี พี หนึ่งและ อี พี สองนะคะก็คือคณะกรรมการชุดนี้แหละค่ะที่เจ๊แมวเธอเธอร้องเอาผิดด้วยนะคะนอกจากเอาผิดในข้าราชการที่เกี่ยวข้องแล้วเธอยังดำเนินการเพื่อให้ ดี เอส ไอ เนี่ยนะคะดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดำเนินการเพื่อเอาเขากระโดงนี้กลับคืนไปเป็น ที่ดินของการรถไฟ ตามที่ ในหลวงรัชกาลที่ห้าได้พระราชทานที่ดินนี้ให้มานะคะนี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่สองนะคะซึ่งช่วงนั้นข่าวการเมืองมันคึกโครมมากก็ไม่ได้มีการ เผยแพร่นักนะคะ ความคืบหน้าหรือความเคลื่อนไหวก็มีขึ้นในวันนี้คือวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมค่ะทาง ดี เอส ไอ ก็ได้ออกมาแถลงนะว่าได้รับเรื่องไว้แล้วตามหนังสือเลขที่ที่ดิฉันกล่าวมาในคลิปแล้วก็มีกำหนดการประชุมนะประชุมในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้โดยคดีนี้รับไว้ในส่วนไหนของ ดี เอส ไอ คะ ผู้เป็นเจ้าภาพของ ดี เอส ไอ ที่รับคดีเจ๊แมวที่ร้องเรียนเขากระโดงไว้นะก็คือกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะโดยมีพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมเป็นผู้อำนวยการกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะงานนี้เจ๊แมวเธอได้ประกาศด้วยว่าเธอจะสู้ตายไม่ยอม ถอยและไม่เกรงกลัวต่ออำนาจและอิทธิพลมืดใดๆแม้จะทำให้เป็นภัยอันตรายถึงชีวิตก็ตามและเธอประกาศด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าเรื่องที่เธอร้องเรียนเนี่ยถูกตีตก เธอจะดำเนินการ ถวายฎีกาต่อไป นี่แหละค่ะ เดี๋ยว ในวันที่ยี่สิบสี่หรือวันที่ยี่สิบห้านะคะที่มีถ้ามีความคืบหน้าที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวดิฉันจะมาอัปเดต ข่าวนี้อีกทีหนึ่งดิฉันว่าเชื่อแน่นอนว่าข่าวนี้ยังจะต้องได้มีการมาพูดคุยกันเยอะอยู่แต่ว่าถ้าหากว่าการประชุมของ ดี เอส ไอ ในวันที่ยี่สิบสี่ถ้ายังไม่มีประเด็นที่น่าสนใจนักดิฉันอาจจะยังไม่มาทำคลิปรายงานนะคะอาจจะไว้รายงานเมื่อมันมีข่าวสารหรือการอัปเดตที่น่าสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะพวกเราไม่ปล่อยให้เจ๊แมวเธอเดินเพียงลำพังเดียวดายนะคะเรามาเป็นส่วนร่วมในการให้กำลังใจนะคะ ไปกับเจ๊แมวในเรื่องของการทวงคืนเขากระโดงนี้นะคะ เราอย่าให้กระแสนี้มันเงียบไปนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊แมวโดยการให้กระแสสังคมให้สื่อต่างๆให้พลเมืองในส่วนขององค์กรต่างๆนะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจและ ไม่ปล่อยให้เจ๊แมวเดินต่อสู้คดีนี้คนเดียว ช่วยแชร์ข่าวนี้ ไปยังเพื่อนฝูงญาติมิตรของท่าน เพื่อเป็นกำลังใจและร่วมต่อสู้ไปกับเจ๊แมวไปด้วยกัน พบกันโอกาสหน้าในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ